สนับสนุนโดย
เอาละครับ กลับมาคุยกันต่อดีกว่าถึงเทคนิคการทำงานกันบ้าง คนเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย
ครับ
เป็น Exclusive Paradise เนี่ยบางคนบอกโอ้อาจารย์ ยังไงงานพื้นฐานเนี่ยก็ต้องทำไม่ใช่ว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วเนี่ยจะไม่ทำงานพื้นฐานแต่ผมอยากรู้เวลาเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยพอกลับเข้ามาที่บ้านทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยการบ้านของเราเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
เวลาผู้บริหารเขาต้องมาทบทวนเขามักจะนิยมทำอะไรกันบ้างครับ
ครับ เรื่องแรกเลยคือวิเคราะห์งานวันนี้ฮะ
ครับ วิเคราะห์งาน
ครับ คือเรามีงานสองอย่างในแต่ละวันก็คือหน้ากว้าง
ครับ
หน้ากว้างคือดูแลผู้บริโภครายเก่าและเปิดรายใหม่
ครับ
สามถึงห้า คน
ครับ
ทางลึก ก็คือดูแลทีมงานที่กำลังเติบโตเป็น
อืม
Gold Star และกำลังจะเป็น Paradise เป็นผู้บริหาร
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งวันเราต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยแต่ละอย่างแต่ละคนที่เราไปพบเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องปรับเปลี่ยนและแก้ไขส่วนไหนบ้าง
ครับ
ครับ
เราวิเคราะห์การทำงานของเราทุกๆวันทุกๆวันเพื่อปรับปรุงนะครับแต่ในแง่ของการทำงานภาษาของคนทำธุรกิจเขาเรียกภาคสนาม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ภาคสนามนี่ไม่ได้หมายถึงไปออกรบนะฮะ แต่หมายถึงว่าการไป
ไปพบ
พื้นที่พบปะพูดคุยกับผู้มุ่งหวังใหม่กับทีมงานเนี่ย
ครับ พุ่งหวัง ฮะ
ส่วนใหญ่คุณไก่เองเนี่ยจะมีแฟ้มคู่ใจ
ครับ
นะ เนี่ยผมแอบเอามาด้วยแฟ้มนี้มีประโยชน์ยังไง
ครับ
และข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เผื่อหลายๆคนจะเอาไปลองจัดทำดูแล้วเอาไปใช้
ครับ
คุณไก่ทำขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร และข้างในมีอะไร และวิธีใช้ใช้ยังไง
อันนี้จะเป็นในส่วนของ
นี่เปิดมาเป็นรูปนี้เลย
แรงบันดาลใจครับ แรงบันดาลใจ
นะเอาคุณไก่อธิบาย
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะ
เอ่อ ครอบครัวนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่ผมเนี่ยจะสื่อถึงให้เพื่อนหรือคนที่ผมไม่รู้จักก็ตามเนี่ย
ครับ
ให้เขารู้ว่าสิ่งที่ผมทำทุกวันเนี้ย
อ่า นี่คือภาพคู่ชีวิตของเรา
ครับเพื่อครอบครัวยังไงครับ
อ๋อแล้วเราก็เล่าบอกว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรนี่
ครับ ครับ อ่านี่คือแรงบันดาลใจ
นะครับ
แล้วก็คุณแม่
ครับ
อย่างเงี้ยผมก็เปิดแล้วเล่าให้เขาดูว่าผมทำเพื่อครอบครัว คุณแม่เป็นไอดอลในเรื่องของความอดทน
อืม ครับ ก็ออก
สู้กับชีวิตนะครับ
ออกสตาร์ทมา แล้วก็มาคุยเรื่องอันนี้เป็นรูปทีมงานกลุ่ม
<laughs> กลุ่ม อ่ากลุ่มการทำกลุ่มในการสร้างสายสัมพันธ์นะครับเอ่อ
ครับ
เรามีกลุ่ม เรามีฟังก์ชันเหล่านี้รองรับ
อันนี้เนี่ยเอาไว้เล่าให้คนที่อยากทำธุรกิจ
ใช่ครับ
เอาไว้เล่าให้คนที่อยากทำธุรกิจฟัง
คือ คือไม่ไม่จำเป็นจะต้องพูดทั้งหมด แต่ว่าเราต้องเลือกครับว่าคนนี้
ครับ
น่าจะได้ดูอะไรครับ
อืม อันนี้เครื่องกรองน้ำใช่ไหมอ้าวสาธิตสินค้าอันนี้เกษตร
ครับ ครับฝึก
โอ้มีสินค้าหลายกลุ่มเหมือนกัน
ครับ ภาคสนามครับ
การจัดประชุมกลุ่มย่อย
House Meeting ครับผม
นี่เป็นภาพที่เดินทางไปต่างประเทศ
ท่องเที่ยวอ่า เนี่ยทีมงานก็จะอยู่กันเป็นทีมแบบนี้ คือเราทำงานลักษณะเป็นทีมเวิร์คครับ
คือดูจากลักษณะของแฟ้มภาพเนี่ย เราจะรู้สึกได้ข้อหนึ่ง
ครับ
คือเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
ครับ
เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์เรามาอยู่ด้วยในทีมนี้เรารู้สึกโอ้ยสบาย
ครับ
คำว่าสบายไม่ได้หมายถึงจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แต่หมายความว่ากำลังใจเพียบ
แล้วก็มีอ่าใช่ฮะ
คนที่คอย คอย train คอยสอนเราจะมีอยู่เยอะนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของทีมเวิร์กเป็นเรื่องสำคัญครับในการทำเครือข่าย
พูดง่ายๆคือสิ่งเหล่านี้เราเอาไว้เล่าเรื่อง
ครับ
นะครับ เราเอาไว้เล่าเรื่อง ทีนี้พอเราก้าวเข้าไปทำงานในภาคสนามจริงๆเนี่ย เราจะต้องเจอกับคนที่มีแนวคิดหลายๆอย่าง คุณไก่มีวิธีการบริหารเขาเรียกความต้องการของคนยังไง เช่น คนนี้ต้องการเป็นผู้บริโภค คนนี้ต้องการทำธุรกิจเนี่ย เราเรามีวิธีการดูแลต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับต่างกันก็กรองก่อนครับ
ครับ
กรองก่อนครั้งแรกว่าคนไหนที่น่าจะเป็นผู้บริโภค
ครับ
คนไหนที่ยังอยู่ในช่วงของงานอดิเรกอยู่คืออยากได้เหมือนกัน
ครับ
Giffarine แต่ยังไม่เต็มที่
ครับ
ก็ยังทำแบบทำทำหยุดหยุดบ้างนะครับทำบ้างแนะนำบ้างไม่ทำบ้างนะแล้วก็คนไหนที่จากงานอดิเรกปุ๊บเนี่ยก้าวขึ้นมาสู่ทำธุรกิจเต็มตัว
ครับ ครับ ครับ
คำว่าเต็มตัวเนี่ยหมายความว่าตัดสินใจสำเร็จไม่ใช่ว่าต้องมาทำ Giffarine อย่างเดียว
ครับ
เพราะว่า Giffarine เนี่ยทำควบคู่กับงานอะไรก็ได้
อือฮึ
งานประจำก็ได้
ครับ
ยกเว้นอย่างเดียวคืองานที่มีลักษณะเดียวกัน
อืม
เช่นทำธุรกิจ Giffarine แล้วจะไปจับบริษัทนู้นบ้างบริษัทนี้บ้างไม่มีทางสำเร็จ
อืม ครับ
แต่ถ้าทำ Giffarine ควบคู่กับงานประจำกับการเป็นเจ้าของกิจการอื่นๆที่เราทำอยู่แล้วอย่างนี้ได้สบายครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าจับสองอย่างเนี่ยพลาดเลยครับ
อา
ไม่มีทางสำเร็จแม้แต่อย่างเดียว
ครับ
ครับ
ในในส่วนของแรงบันดาลใจก็มีความหมายต่อการทำงานเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนตัวคุณไก่เราเรารู้แหละว่ามีครอบครัวแล้ว แต่ผมอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจ
ครับ
คุณไก่ลองเล่าให้ฟังดิว่าส่วนตัวตอนเริ่มต้นจนถึงวันนี้อะไรคือแรงบันดาลใจของคุณไก่เอง และสำหรับคนอื่นๆเนี่ยถ้าแรงบันดาลใจหมดมีวิธีการเติมยังไง
ครับ ถ้าสำหรับอของผมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองช่วงครับ
ครับ
ช่วงแรกแรงบันดาลใจผมก็คือคุณแม่
ครับ
นะคุณแม่เนี่ยเป็นไอดอลของความอดทน
อืม
นะแม่ผมเป็นคนสู้ชีวิตและอดทน
ครับ
ครอบครัวเรามีความยากจนคำว่ายากจนต้องขอบคุณครับคำว่ายากจนต้องขอบคุณทำให้เรารู้ชีวิต
อืม อืม
ทำให้เรารู้ค่าของเงินบาทเดียวเป็นยังไง
อืม
หนึ่งร้อยบาทที่มีเป็นยังไงรู้ค่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ครับ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผนวกกันเนี่ยก็คือคุณแม่และความยากจนเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เป็นแรงบันดาลใจในช่วงที่ผมทำช่วงแรก
ครับ ครับ
ครับแต่ถ้าช่วงที่สองเนี่ยก็คือครอบครัวมันยิ่งเติมเต็มก็คือลูกครับอาจารย์
ครับ
ใครที่มีลูกเนี่ยจะรู้ครับ
อืม
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือรุ่นพ่อแม่เราจนเนี่ยไม่เป็นไรฮะ
ครับ
แต่ถ้ารุ่นเราเนี่ยจนถือว่าเราผิดครับ
อืม
รุ่นพ่อแม่เราจนไม่ผิดครับ
ครับ
รุ่นนั้นอาจจะไม่มีโอกาส
ครับ
แต่ถ้ามาถึงรุ่นเราเจอ Giffarine แล้วเจอสิ่งที่ดีแล้วและมีความเป็นไปได้เนี่ยแล้วเราไม่สำเร็จไม่รวยไม่ทิ้งความสำเร็จหรือความยิ่งใหญ่
อืม ครับ ครับ
ไว้ให้กับลูกหลานเนี่ยถือว่าผิดอย่างแรงครับ
มันเหมือนกับเรากำลังสร้างเอาไว้ให้กับทายาทในอนาคต
ครับ เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยสำคัญ
ครับ
เป็นเป็นแรงบันดาลใจที่เวลาเหนื่อยเรามองเขาเราหาย
ครับ
อ่าครับ
สำหรับการทำธุรกิจคุณไก่ทำมาทั้งหมดกี่ปีนะฮะ
ถ้าถ้าพูดถึงลงมือทำจริงๆนะครับ
อ่า
ลงมือทำจริงๆแล้วมีวิธีการถูกต้องเนี่ยอยู่ที่เจ็ดปีฮะ
เจ็ด ปี มีคนเคยบอก บอกว่าธุรกิจแนวเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าสมมติทำไปสักพักจะหมดคนชวน
ครับ
คุณไก่เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหม
เคยได้ยินแล้วก็เคยรู้สึกด้วยฮะ
แล้ว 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 แล้วคุณไก่ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนี้หรือแก้ปัญหานี้ยังไง
เอ่อผมมองว่าเมื่อ
โอ้หมดคนชวนไปหมดแล้วทำไง
อ่ะ คนใหม่เนี่ยมีปัญหาเยอะเลยเพราะเขายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่มีความกล้าพอ
อ่า ครับ
ที่จะไปชวนคนไม่รู้จัก
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี้ยผมสอนทีมงานแล้วบอกเสมอนะครับว่าเราจะต้องพบคนที่ไม่รู้จัก
อืม
เพราะการที่เราพบคนไม่รู้จักเนี่ยครับอาจารย์ผมสมมติผมไม่พบคุณ เอ เนี่ยผมไม่รู้จักเลย
ครับ
แต่ผมเปิดใจคุยหนึ่งนาที
ครับ
โดยการทักทาย
ครับ
แล้วไปคุยกับเขา เช่นคุณ เอ ครับสวัสดีครับผมชื่อไก่นะครับชื่อภัทรพลพอดีผมมีโอกาสได้เจอคุณ
ครับ
เอ ยินดีนะครับผมมีเรื่องเล่าดีๆอยากให้คุณ
ครับ
เอ ช่วยฟังนิดนึงครับ
ครับ
สักประมาณห้านาทีคุณเอ
ครับ
สะดวกไหมครับสิ่งนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณ เอ ครับและครอบครัวครับหรือถ้าฟังแล้วไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเราได้รู้จักกันนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเขาเปิดโอกาสก็คือเรามีเวลาห้านาที
อืม
ในการใช้บท sales talk
ครับ
คุยเรื่องสุขภาพ
ครับ
เช่นคนนี้เราดูแล้วเราจะคุยเรื่องสุขภาพเราก็คุยเรื่องสุขภาพเปิดใจ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเขาไม่โอเคแสดงว่าเราเสียเวลาไปหนึ่งนาที
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่ครับเพราะว่า
ครับ
ผมไม่รู้จักเขา
อ่า
เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนกลับดีซะอีกครับเพราะบางคนไปชวนเพื่อนชวนญาติแล้วรู้สึกเขาตัด
อืม
ตัดสายสัมพันธ์คือไม่เอาไม่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เลยรู้สึกว่าทำยาก
อืม
ด้วยซ้ำไปแต่พบคนไม่รู้จักนี่สิครับผมว่ามันเจ๋งฮะ
ครับ อ่า
เขาไม่เอาเราก็พบคนต่อไปเสียเวลาเปิดแค่
อ่า
หนึ่งถึงสาม นาทีแต่ถ้าเขาเอาต่อเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยได้คุยแล้วห้านาทีสิบนาที
ครับ ครับ
มันเป็นสถิติครับ
ครับ
ถ้าเราพบมากขึ้นเช่นวันหนึ่งเรามีกติกาว่าในทีมเราคือต้องพบคน สามถึงห้า คน
อืม
สามถึงห้า คนนี้คือคนไม่รู้จักและเป็นคนใหม่
ครับ ครับ
นี่ครับต้องทำให้ได้อย่างนี้
อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวไปลองปรับใช้ดูก็ได้นะครับแต่ความคิดตั้งแต่ธุรกิจ
ครับ
Giffarine เปิดมาจะ สิบแปด ปีเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่มีใครที่ที่เรียกว่าหมดคนชวน เพราะถึงเวลาปั๊บในโลกใบนี้เราก็ต้องคุยกับคนมากมายเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ ครับ
และก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เราคุยด้วย เราจะต้องจ้องแต่จะชวนเขามาทำธุรกิจเสมอไปมันขึ้นอยู่กับจังหวะ
ถูกต้องครับ
ขึ้นอยู่กับอัธยาศัยที่เราถูกชะตาต้องใจกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่ครับบุคลิกครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันในเรื่องวันสบายๆของนักธุรกิจอย่างคุณไก่กันบ้างว่าเขาใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ ครับ
ช่วงแรกเนี่ยถ้าจะสำเร็จจริงๆต้องสู้
ครับ
เอ่อมีอยู่คำหนึ่งที่ครูผมสอนนะฮะแล้วมันอยู่ในหูผมตลอด
ครับ ครับ
ได้ยินเสียงนี้ตลอดก็คือ ถ้าเรายังจน
อืม
ไม่มีสิทธิ์หยุดครับ
อืม
เพราะงั้นเราต้องสู้เราต้องยอมเหนื่อยก่อนฮะสองถึงห้าปีแรกต้องยอมเหนื่อย
ใช่ ครับ
ทำมันทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ
อย่าหยุดครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นชีวิตที่ไลฟ์สไตล์ freedom
อืม
สไตล์ที่เราต้องการ